กูเป็นเม่นที่เกิดมาจากท้องแม่ชื่อสมปอง ตอนนี้อายุสองปีแปดเดือน พ่อกูชื่อหนึ่งบาทแม่
เอาละครับทุกคน วันนี้นะผมนะก็จะมารีวิวรถคันใหม่นะทุกคนที่เพิ่งเข้ามาใน Car Dealership Tycoon นะทุกคน ซึ่งแบบหลายคนเคยคิดว่าจะเป็นเจ้าคันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ทุกคนไอรถที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็คือเป็นรถที่แบบว่าเป็นรถคอนเซปต์นะทุกคนเคยเป็นคอนเซปต์แต่ว่าได้สร้างขึ้นมาจริงๆแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะขอเล่าประวัติของเจ้าคันนี้ก่อนนะมันเป็นแค่รถคอนเซปต์นะทุกคนที่อยู่ใน game Gran Turismo นะหลายคนคงรู้จักใช่ไหมไอ game Gran Turismo อ่ะไอ game แข่งรถที่แบบว่ามีความสมจริงมากๆแล้วก็มีเครื่อง simulator เฉพาะด้วยนะทุกคนที่เป็นจอยพวงมาลัยอ่ะโคตรเท่ทุกคนซึ่งไอรถคันนี้อ่ะ เดิมทีอ่ะมันเป็นรถจาก game Gran Turismo นะที่เป็นแค่คอนเซปต์แต่ไปไปมาๆทุกคนทางแม่ค้า เอ้ยผมเอ่ยชื่อแบรนด์ทำไมวะ เอาว่าทางแบรนด์นั้นแหละ ที่ผมกำลังจะรีวิวนะเขาก็ได้คิดแบบ บ้าจี้หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละทุกคนก็ได้สร้างมันขึ้นมาจริงๆนะก็จะเป็นเจ้าคันนี้เลยทุกคน นี่เพิ่งเข้ามาใหม่อะนะ อยู่ไหนวะเนี่ย นี่เลยทุกคน Mclaren solus gt นะทุกคนนี่เลยซึ่งหลายคนคงจะเคยเห็นใช่ไหมว่าไอ้เจ้ารถคันนี้มันสามารถไต่กำแพงได้ทุกคนก็คือแบบว่ามันเป็นรถที่สามารถ สร้าง downforce แล้วก็กดตัวของมันเองอะทุกคนสามารถกดจนแบบมันสามารถไต่กำแพงได้สามารถขับในจุดที่แบบว่าโดนแรงโน้มถ่วงดึงลงมาได้ทุกคนซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลย เพราะว่าแบบ คิดดูดิมันต้องมีแรงกดมหาศาลขนาดไหนมันถึงที่จะไต่กำแพงได้ทุกคนโคตรโหดอะทุกคนคันนี้ แล้วก็ผู้สร้าง McLaren นะทุกคนเขาก็ได้บอกว่าไอ้รถคันนี้อ่ะมันมีการขับที่แบบว่าใกล้เคียงกับกับรถ เอฟ วัน มากที่สุดแล้วทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะลองซื้อแล้วก็มารีวิวดูนะว่าคันนี้อ่ะมันจะต่างจากพวกรถ เอฟ วัน หรือเปล่ามากขนาดไหนทุกคนโอเคงั้นเราไปดูกันเลยโอเคทุกคนเริ่มจากราคาของเขาก่อนเลยนะโอ้โหราคาก็ถือว่าเจ็บช้ำกระเป๋าอยู่นะทุกคนโอ้โหดูดิราคาของเขาก็อยู่ที่ สิบเก้าล้านห้าแสนนะทุกคนเป็นราคาเงินใน game นะแล้วก็จะเป็นราคา Robux นะอยู่ที่ ตีไปกลมๆนะทุกคนก็คือ หนึ่งพัน Robux นะโอ้โหโคตรแพงอ่ะทุกคนแต่ไม่เป็นไรเงินเราเยอะนะ เราก็จะซื้อเลย ตุ้ม โอ้โหย ตังผมบินไปแล้ว โอ้โหทุกคนดูดิหน้าตาโคตรเท่ โอ้โหเดี๋ยวเรา หน้าตาพี่แกจะเท่ไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเรื่องหน้าตาผมจะมารีวิวช่วงท้ายคลิปนะทุกคนก็รอดูได้เลยโอเคงั้นเรามาเริ่มจากอย่างแรกก่อนดีกว่านะก็คือเสียงเขานะเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า McLaren สุดบ้าพลังคันนี้ เสียงเขาจะเป็นยังไงนะ โอ้โหทุกคนเสียงคือแบบว่าเพราะมากนะคันนี้เนี่ยแบบนุ่มๆนะทุกคนมันไม่มันไม่แสบแก้วหูมันไม่แสบหูนะทุกคนแล้วก็เสียงอ่ะ ผมคิดว่ามันค่อนข้างดีละมุนเลยแหละคันนี้อ่ะเสียงก็คือโดยรวมนะถือว่าดีเลยแหละเสียงของเจ้าคันนี้อ่ะแต่ว่าผมแอบตกใจนะการเลี้ยวของเขาเนี่ยคือแบบผมจะไปอธิบายช่วงท้ายคลิปนะทุกคนก็รอดูดีกว่าแต่ว่าผมคืออึ้งมากกับการเลี้ยวของเขานะโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะลองไป test เรื่องของอัตราเร่งแล้วก็ top speed กันดีกว่านะว่าเดิมๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างโอ้แต่ขนาดเมื่อกี้ผม test นะผมแบบรู้สึกภูมิใจมากเลยกับเจ้าคันนี้เนี่ยเรามอสกันตรงนี้เลยดีกว่า มาทุกคนคันนี้ขับหลังนะทุกคนเดิมๆเนี่ยเห็นไหมสามารถ burn ยางได้นะ โอเคเราไปดูกันเลยสามสองหนึ่ง โอ้โหทุกคนอัตราเร่งโคตรโหดอ่ะ นี่ขนาดเดิมๆนะทุกคนเดิมๆเลยเนี่ย อัตราเร่งคือแบบว่าสุดยอดมากๆเลยทุกคน โอ้โห ดูดิ ความเร็ว max อยู่ที่ สี่ร้อยสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะทุกคนโอ้โห สี่ร้อยสิบเอ็ดกิโลเมตรก็ถือว่าแบบเยอะมากๆนะทุกคน งั้นเดี๋ยวมันยังไม่พอนะทุกคนมันยังไม่พอนะเราจะต้องอัพเครื่องยนต์ของเขาอีกนะ มาดูกันดีกว่าว่าเราจะอัพอะไรได้บ้างนะแล้วก็แบบมันจะดีขึ้นมาขนาดไหนนะ โอ้โหเครื่องตันสองล้านหนึ่งแสน โอ้โห เจ็บ เจ็บอกทุกคน โคตรจี๊ดอะราคา เทอร์โบหนึ่งล้านสองแสนโอ้โห ยางโอ้โหอันนี้อันนี้ชิวๆทุกคนอันนี้ชิวๆ เบรกโอ้โหนี่ขนาดแค่เบรกแล้วทุกคนล้านหนึ่งอะ โอ้ขับหลังนะเดิมๆดีอยู่แล้วผมไม่เปลี่ยนอะไรหรอก เรามาดูกันดีกว่าทุกคนว่าหลังจากที่ผมแบบได้ถลุมตังค์นะเพื่อเอาไปอัปเกรดเครื่องยนต์แล้วก็เทอร์โบแล้วก็ performance ต่างๆของเจ้าคันนี้นะมาดูกันดีกว่าว่าคันนี้มันจะเร็วขึ้นมาขนาดไหนนะแล้วก็มันจะแบบ top speed เพิ่มขึ้นมาขนาดไหนนะทุกคนโอเคเราไปดูกันเลย สามสองหนึ่ง โอ้โหทุกคนเกียร์หนึ่งเก้าสิบแบบ คือมันประมาณหนึ่งวิอะทุกคนอาจจะไม่ถึงหนึ่งวินะเมื่อกี้แบบอัตราได้คือแบบว่าโหดมากๆทุกคนคันนี้ สี่ร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะโอ้โห คือมันเป็นอะไรที่แบบว่า ก็ถือว่าดีอะทุกคนถ้าเอาแบบไปแลกกับเรื่องอัตราเร่งอะ คือคุ้มมากๆทุกคนคันนี้ถ้าเอาไปแข่งจริงนะ แบบพวกสนาม circuit อะไรเงี้ยแต่ทางตรงก็ผมคิดว่าไหวนะเพราะว่าความเร็วส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่อะก็คือความเร็วมันไม่ตันหรอกนะมันไม่ถึงหรอก แข่งแข่งกันทางระยะสั้นอะไรเงี้ยนะก็คืออัตราเร่งของเจ้าคันนี้ผมว่าโกงนะคันนี้โกงมากอัตราเร่ง top speed ผมว่าใช้ได้นะถือว่าดีแหละสี่ร้อยสี่สิบเนี่ย โหยคือแบบว่าโคตรดีอ่ะทุกคนนี่นี่ขนาดแค่แบบเรื่องของอัตราเร่งกับ top speed นะเรามาดูกันดีกว่าว่าไอการเลี้ยวจะเป็นยังไงนะนี่ขนาดเมื่อกี้แล้วที่ผมใช้ยางเดิมนะผมยังรู้สึกว่าเลี้ยวดีเลยนี่ผมอัพเป็นยาง slick นะมาดูกันดีกว่าว่าถ้าผมเอาไปแข่งในสนาม circuit เนี่ย ไอยาง slick เนี่ยมันจะแบบรีดความสามารถออกมาได้เยอะขนาดไหนนะ โอเคผมจะวับไปที่สนาม circuit เลยโอเค let's go โอ้โห ไหน โอ้ย คนมา ลองดูกันดีกว่า สาม สอง หนึ่ง โอ้โหย อัตรานี่คือแบบว่าสุดยอดมากทุกคน อุ้ย ทุกคนบ้าไปแล้วทุกคนดูการเลี้ยวดิ คืออัตราเร่งของเขานะก็คือให้แบบแบบให้มาแบบว่าแบบมหาศาลมากทุกคนเรื่องของความเร็วอัตราเร่งนะ คือแบบเยอะมากๆทุกคนอัตราเร่งเนี่ยดีแล้วก็คือการเลี้ยวอ่ะมันยังดีอีกนะทุกคน ดูนะ เห็นไหมทุกคนสังเกตดีๆนะว่าเมื่อกี้ไอ้โค้งจิ๋วนะคนไอ้โค้งหักศอกแล้วน่ะคือมันสามารถเลี้ยวปาดมุมได้แบบโคตรดีอ่ะทุกคนโดยที่อัตราเร่งของเขานะไม่แบบก็คือค่อนข้างที่จะแบบตกลงมาน้อยมากเลยนะทุกคน ไอ้ทางโค้งหักศอกเนี่ย ดูนะดูนะโอ้โห คือแบบว่ารถมันขับดีมากๆเลยทุกคนเหลือแค่ reflex ของเราเท่านั้นแหละทุกคนว่าเราอ่ะจะเลี้ยวออกมาดีหรือเปล่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนนะแต่ที่ผมลองขับมาเองเนี่ยก็คือการเลี้ยวก็คือดีมากๆเลยทุกคน ดูดิ คือแบบว่ามันไม่รู้จะเลี้ยวดีไปไหนล่ะ ถ้าให้ตรงๆนะทุกคนมันเลี้ยวดีกว่า Bolide เลี้ยวดีกว่า Porsche เก้าหนึ่งเก้า Highway ที่ผมมีอยู่เองนะทุกคน คือเลี้ยวดีกว่ามากเลยเนี่ย นี่นะทุกคนสังเกตนะไอ้พวก นี่นะ Hennessy เอฟ ไฟว์ Porsche เก้าหนึ่งเก้า Bolide หรือว่าไอ้เจ้า Aston Martin Valkyrie เอ็ม อาร์ Pro คันนี้นะทุกคน คือมันเลี้ยวดีไม่เท่าคันนี้อ่ะทุกคนคันนี้คือแบบว่าเลี้ยวดีมากๆ โห คือใครที่แบบว่าซื้อไปนะโคตรคุ้มอ่ะทุกคนคันนี้อ่ะ ราคาแบบแค่ไม่ถึงยี่สิบล้านนะยี่สิบล้านมีทอนเนี่ยผมคิดว่าคุ้มมากๆเลย นี่ตอนนี้ก็คือตอนนี้ก็คือแบบว่าโอกาสในการซื้อคือยังมีเยอะอยู่นะทุกคนเยอะมากๆเลยแหละ มีคนตั้งสิบเจ็ดวันอ่ะก็สำหรับใครที่ว่าอยากจะได้อ่ะก็ยังเหลือเวลาอีกเยอะเลยนะซึ่งวิธีฟาร์มตังค์นะผมก็เคยสอนไว้ในช่องแล้วลองหาดูกันได้นะผมจะมีเป็นแพ็คสอนไว้เลย สำหรับจุดฟาร์มตังค์ต่างๆใน game นะก็คือ map เก่าไว้แหละใครที่แบบว่ายังเล่น map เก่าอยู่นะก็สามารถหาได้เลย มันผมจะสอนไว้เยอะมากๆเลย แต่ว่าโอ้โหการเลี้ยวไม่แบบมันจะดีไปไหนวะทุกคน การเลี้ยวอัตราเร่งอะไรต่างๆแบบโคตรดีอ่ะ แม่งโคตรโกงอ่ะทุกคนคันนี้อ่ะต่อมานะทุกคนผมก็จะมารีวิวหน้าตาโดยรวมของเจ้าคันนี้นะเรามาดูกันดีกว่าว่าโดยรวมเนี่ยคันนี้มันเป็นอะไรยังไงบ้างนะ โอเคเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าของเขานะทุกคนก็จะเป็นแบบโอ้โหจะพูดว่าไงเดี๋ยวมันเป็นชุดสเกิร์ตล่างนะทุกคนที่แบบว่า เป็นแผ่นดำๆใหญ่ๆแบบนี้นะแล้วก็ดูดิทุกคนที่ปากของเขานะก็จะเป็นรูแบบ ไม่ดิทุกคนมันคือ Formula One ชัดๆอะทุกคนสังเกตหน้าของเขานะก็จะเป็นแบบ Formula One เลยนะเห็นไหมจะเป็นแบบ ชุดหน้าที่ยื่นออกมานะแค่ว่าเราอ่ะจะมีชุดไฟเบอร์ที่แบบว่าต่อกับตัวชุดกลางของเขานะนี่เห็นไหม ถ้าตัดถ้าตัดส่วนบนนี้ออกไปก็คือมันจะเป็น Formula ก็คือมันจะเป็น Formula One เลยนะทุกคนนี่เลย โหโคตรเท่อะเนี่ยนะทุกคนแบบ อากาศนะจะวิ่งจากด้านหน้าแล้วก็วิ่งแทรกไปยังด้านข้างของรถนะทุกคนโอ้โหดูดิ นี่แล้วก็จะไประบายอากาศยันยังพวกช่วงเบรกพวกการเบรกอะไรต่างๆนะทุกคนนี่แล้วก็เป็นการสร้าง downforce ของรถด้วย นี่เลยทุกคน นี่คันนี้มันมีไฟหน้าหรือเปล่าเนี่ยผมขอลองดูก่อนนะ อ๋อมีทุกคนนี่เลย อ๋อนี่เลยทุกคนไฟหน้าก็จะเป็นจุดเล็กๆตรงนี้นะ พวกผมก็นึกว่าไม่มีมองไม่เห็นนะทุกคนโอ้โหโคตรเล็กอ่ะ นี่เลย ล้อเขาก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะทุกคนเป็นก้านมากับใบพัดเครื่องบินเลยนะนี่เลย นี่ แล้วก็สังเกตนะทุกคนว่าตรงกลางของเขานะในบริเวณกระจกหน้าตรงนี้มันจะเป็นโช้คนะทุกคน ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมโช้คมันถึงแบบ ไม่เท่ากันแบบนี้นะ อาจจะเป็นโช้คเดียวอะไรแบบนั้นนะทุกคนอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนเพราะว่า ผมไม่ผมไม่เคยแบบผมไม่รู้ลึกขนาดนี้นะไอ้พวกรถประเภทนี้เนี่ยว่าทำไมเขาถึงทำโช้คมา ประมาณนี้นะเขาอาจจะมีแบบเหตุผลแล้วก็หลักกลศาสตร์ของเขาเลยนะทุกคนซึ่งผมก็อาจจะ ยังรู้ไม่มากพอนะ นี่ทุกคนภายในนะก็จะไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็ถือว่าเรียบๆอยู่นะ นี่พวงมาลัยก็จะเป็นทรงจอยสติ๊กแบบนี้เลย ภายในถือว่าธรรมดาอยู่นะ โอ้แต่ทุกคนดูดิกระจกของเขานะโอ้โหแบบโค้งงอโค้งมนแบบสุดๆเลยอะ นี่แล้วก็ด้านข้างเขานะผมไม่แน่ใจนะว่าพวกนี้มันเป็นมันเป็นแค่ลายเฉยๆหรือว่า มันเป็นพวกที่ดักลมนะทุกคนอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นที่ดักลมนะเพราะว่าสังเกตดีๆอะ ไอ้พวกจุดพวกนี้มันจะพูนออกมานิดนึงนะทุกคนมันจะแบบว่า ขึ้นมานิดนึงนะนิดนึงจริงๆอาจจะเป็นหลักการดักลมของเขานะ นี่เลย นี่ทุกคนหลังข้างเขาก็จะเป็นสกู๊ปดูดลมแบบนี้นะนี่เอามาระบายอากาศในห้องเครื่องนะทุกคนให้เครื่องแบบเย็นลงนะ นี่ทุกคนมีช่องระบายอากาศเยอะแยะนะตรงนี้เนี่ย หลังจากนั้นนะทุกคนหลังจากที่แบบลมวิ่งจากด้านหน้ามายังด้านหลังใช่ไหมทุกคนก็จะเข้าไปยังล้อหลังต่อนะทุกคนเพื่อระบายอากาศเพื่อระบายความร้อนที่เบรกหลังแล้วก็เครื่องยนต์นะทุกคนนี่ ก็ถือว่าแบบสุดยอดเลยอะทุกคนหน้าตาแล้วก็หลักการออกแบบต่างๆของเขานะ นี่เลยทุกคนแล้วก็บริเวณฝากระโปรงหลังนะก็จะเป็นรูระบายอากาศอีกนะ นี่เลยทุกคนโคตรดีอ่ะ นี่สปอยเลอร์ของเขานะทุกคนก็จะติดกับรถแบบนี้นะ โอ้แล้วก็มี diffuser นะทุกคนอันใหญ่มากๆเลยทุกคนดูดิ เออแล้วก็นี่เป็นแบบเป็นไฟของรถในสนามนะทุกคนผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกว่าไฟอะไรนะแต่ว่าจะเป็นรถของไฟสนามอ่ะพวก Formula One ก็จะมีนะตรงเนี้ย นี่ทุกคนท่อของเขาแล้วก็จะเป็นทรงแบบยังไงเดียมากับกระสุนปืนนะทุกคนนี่ซ้ายขวาเลย แบบชี้เข้าหากันนะโคตรเท่อะ ไหนคันนี้สปอยเลอร์ขยับได้หรือเปล่าเนี่ย ฮะอย่าบอกนะว่าขยับไม่ได้ โอ้โหเหมือนว่าจะขยับไม่ได้ทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรนะเพราะคันเนี้ยก็ถือว่าเลี้ยวดีอยู่แล้วแหละทั้งคันเนี่ย โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะลองมาแต่งดูนะว่ามันจะออกมาเท่ขนาดไหนนะทุกคนโอเคเราไปดูกันดีกว่า โอเคทุกคนเนี่ยนะทุกคนหลังจากที่ผมได้แต่งนะ โอ้โหยคือแบบหน้าตาโคตรเท่อะทุกคนดูดิ คือนี่เลยนะ ผมก็ทำสีตามลายกราฟนะทุกคน หลายคนคงจะรู้จักใช่ไหมเป็นลายของ Ford จี ที นะ นี่เลยผมไปเห็นใน Google มานะ ก็คือแบบ ผมว่าหน้าตามันดูเข้ากันดีนะ ก็เลย จับมาใส่ซะเลย ก็ผมว่าออกมาลงตัวอยู่นะ นี่ โดยรวมนะผมว่าเท่มากๆเลยเนี่ยคันนี้เนี่ย นี่ออกมาผมว่าก็ลงตัวนะแบบสีสันดูสดใสมากเลย เนี่ยนะทุกคนก็จะประมาณนี้นะ ก็โอเคสำหรับใครที่แบบว่าชอบคลิปนี้นะทุกคนก็ฝากทุกคนนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้นี่ไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ